งะงะ เนี่ย นะ ลองดูนะ เอาอัดเทปด้วย <laughs> ดีดีจะได้รอบเดียว
ฟังที ทีเดียวไม่จำ
คอเนี่ยก็คือกะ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 งะนะฮะ กะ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 งะ กะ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 งะ คะเนี่ย ถ้าเป็น เอ่อ ตัวมคตเนี่ยนะฮะคอควายเนี่ยสถินเห็นไหมฮะ เสียงเบา แต่คอควายเนี่ยมันก้ำด้วยกอไก่ด้วยกะ ลองออกเสียงกะ
ก็
กะ
อ่าเพราะฉะนั้น เอ่อเวลาที่เราออกเสียงอยู่ในมนเนี่ย มันก็จะเป็นภะกะภะกะวะโต
ภะคะวะโต
ภะกะวะโตภะกะ ภะกะ นะ และเอ่อเห็นไหมครับว่าคอควายเนี่ยมันเป็นสถินเนี่ย แล้วมันเป็นโคสะด้วยเห็นไหม ดูเป็นไหม
โคสะสถิน
โคสะเป็นเสียงก้องสถินเนี่ยเป็นเสียงเบาไม่ต้องมีหนักไม่ต้องกระแทก แต่ถ้าเป็นคอระฆังเห็นไหม สังโฆ มันจะมีกระแทกเสียงมา แล้วก้องด้วยในตัวโคสะแปลว่าก้องนะฮะ สถินแปลว่าเบานะฮะ สนิทแปลว่าหนัก
สถินขนาด
อ่าแล้ว
นี่ให้จุดนี้
ให้ดูสระด้วยว่า
เบาหนัก
สระนั้นน่ะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว ช่างโค เนี่ยมันจะเป็นเสียงก้องด้วยนะ แต่ถ้าคอควายพักคะพักกะเสียงต่ำเห็นไหม เบาอ่ะไม่กระแทกไม่ก้องเออไม่กระแทกแต่ก้อง นะ เอ่อมีตัวซอเอ่อ งองูแล้วเอ่อต่อไปเพดานออกเสียงเพดานจะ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 ยะ
จะ จะชะชะยะ
อ่า
จะชะชะยะ
ทีนี้มาดูยะกันนะสถิธนิตเห็นไหม เสียงหนักด้วยนะ แล้วก็ ก้องด้วย ยะ ยะ ยะยอหญิงนะ เนาะ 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 ยอหญิงขึ้นนาสิก เนาะ เป็นเสียงก้อง ที่ เอ่อแน่นด้วย สถิตด้วยธนิตด้วยแน่นด้วย เนาะ เยาะ เยาะขึ้นเห็นไหม ปัญญอเห็นไหม เออพูดได้ปัญญอ
ปัญญา
มันจะขึ้นจมูกปัญญา
ปัญญา
มันจะมีอย่างนี้นะ สรนัง
สรนัง
อืม ทีนี้มาดูปุ่มเหงือกฮะ ตะถะทะทะนะ เมื่อกี้ผมดูผิดเมื่อกี้มันชอกระเชอเอ้ยทอผู้เท่านะ เอ้ย
ไหน
ช
ชอกระเชอ
ชอกระเชอแล้วก็ยอผู้หญิง
ชอกระเชอนี่เป็นเสียงหนักแต่นอนเนนเนี่ยโคเอนาสิก นอนเนนนาสิก ก็ละนองสละนอง
อยู่ในปุ่มเหงือก สระนอง
อืม
นอนเนนนี้
ทีนี้
เนี่ยขอไข่เหมือนกัน
โอเค
ทอทหารกับทอธงดูตัวที่สำคัญแล้วกันทอทหารก็เป็น
ฟัน
ดะนะเป็นดะนะทอธงนี่เป็นทะนะทะนี่ต้องเสียงหนักแล้วก็ก้องด้วย
อาหารทอทง
บุตทัง
เชื่อนะ
ใช่ไหมต้องเป็นอย่างนี้บุตทัง สรณัง กัจจามิ
ไม่ใช่เลยฮะ
อ่าต้องอย่างนี้นะ
ชอบมากเลยค่ะตอนไปอินเดีย พระอินเดีย
เนี่ยเขาจะอ่านออกเสียงฐานกรตรงหมดแล้วก็
สวด
ตัว อักขระตรงด้วย บุตทัง สรณัง กัจจามิ เนี่ย
อืม
แล้วอย่าลืมมาตราหนึ่งสองสามด้วยนะฮะ มาตราเสียงสั้น มาตราเสียงยาวแล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางคืออะไรเป็ดตัวเป็ดตัว ตวาเนี่ยไอตัวตอเนี่ยออกแค่ครึ่งเสียงเท่านั้นเวลาเขาเขียนภาษาบาลีเนี่ยเขาจะเขียนสระเอปอปาตอเต่าและจุด และมีทันตคาตข้างบน
อืม
แล้วถึงจะวา
ไม่ใช่ข้างล่าง
ทันตคาตในภาษาบาลีบ่งให้รู้ว่าตอเต่านั้นออกแค่ครึ่งเสียง เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ได้อ่านเปตวานะ อ่านเป็ดตัว
เป็ดตัว
เบ็ดตรงนั้น
เป็ดตัว เมตตา เนี่ย
ตัวมิตร
แล้วก็เนยอ่ะเนยอ่ะ เนยอ่ะ
ใน
ในอ่ะ
ใน
เราอ่านเนยใช่ไหมอ่านว่าใน
ใน สระเอโนหนูนะฮะดาวยักษ์เนี่ยนะ
ใช่จริงๆมันมีจุดไงพอไม่มีจุดก็เลยงงว่าตกลงมันเนยะหรืออะไรกันแน่จริงๆมันใน
ในใน อืม
อ่าทีนี้สอเสือ สอเสือเนี่ยออกเสียงเป็นซอโซ่นะ
สามิ
อ่า
สา
สา
สามีจิปฏิปันโน
สา
ใช่ไหม
ใช่
ไม่สา
สา สั่งสั่งซานะครับ
หอ ใช่ซ่า
สั่งซา
ใช่
สังสา
หอหีบก็เหมือนกันก็สเตทยกขึ้นไปนะฮะ
โซ
หมดแล้วมั้ง
โลหิต
ชัดแล้วตอนนี้ ก็ค่อยๆปรับดูนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูสวดมนต์
โซ โซ
เนี่ยอ่านให้ฟังนะ โยโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เนี่ยลองลองออกเสียงดูครับ
ทอธงเป็นดอเด็กใช่ไหมครับ
โนทอธงเป็นทอทหารที่เสียงหนัก
อ่า
โช
แล้วก็โคสะด้วยเสียงก้องฮะ
โย
แต่ถ้าทอทหารถึงจะเสียงก้องแต่ออกเป็นดอเด็ก
ดอเด็ก
โยโซไม่โยโสใช่ไหม
โยโซ
โยโซ
โซ
โยโซ ภะคะวาอะระหังไม่หังใช่ไหม
หัง
สัมมาสัมพุทโธ
บุตโธ
สัมมาสัมพุทโธ
ไม่ใช่พุทธนะ
ไม่คือบุตร
บุตร พอสระอุดอเด็ก
พอพานเป็น
สวาคาขอไข่สเตทด้วยฮะค่า
ข้า
สวาคาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม เห็นไหมธัมโมเนี่ยมันธนิต ธรรมเนี่ยธนิต
ทำถึง
มันไม่เสียงเบามันเป็นเสียงที่เน้นนะ
ทำ ทำ
สุปาตุยปานโนตรงติเนี่ย ติเนี่ยมันเป็นเสียงก้องด้วย มันไม่ใช่ต่อเต่าสระอีเห็นไหม สุปตุย สุปตุยปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ติ ติ
เห็นไหม เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่สุปฏินะอาจารย์ไม่ใช่สุปฏินะไม่ใช่นะ
สุปติ
ติ
สุปริสุปตริ
ติ
ตริ
มันจะออกเป็นเสียงก้องนะฮะลองดูเสียงก้องแล้วก็ไม่ใช่ก้องอย่างเดียวด้วยเป็นเสียงหนักด้วย ตอประตักอะ
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่เสียงก้องนะผมพูดผิดแต่มันออกสุปติ สุปติอโคสะนะสุปติสุปติสุปติ สถินด้วย เห็นไหมนะ สุปติ สุปติ สุปติ
เหมือนกับมีเราแล้วก็ สุปฏิ
ลองเปิดดูนะ ตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง
ธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง
อืมใกล้เคียงละ เนี่ย
โม
พอเราได้
ตะกะเร
ได้แค่อันดับแรกนะก้าวแรกเราได้ ตัวมาเมตตาเอ่อมาตานะของเสียงเนี่ยสั้นยาวเนี่ย
อินะ
ทีคังกับลัสสะเนี่ย บทพวกนี้เนี่ย
ถึง
จะมีรสชาติของร้อยร้อยกลองเออร้อยแก้วร้อยแก้วทันทีเพราะมันคือกับยานีครับ กับยานีเขาอะไรฮะคุรุละหุ
อืม
ลัสสะแล้วก็ ทีคังไง มันจะเป็นดนตรีเลยสวดแล้วมันจะเป็นดนตรี
ต้องเป็นร้อยกองหรือเปล่าอาจารย์เพราะว่าการนี้มัน
ร้อยกลองหรือร้อยแก้วจำไม่ได้อะ
ร้อยแก้วเป็นตัวอักษรธรรมดา
อ๋อเหรออ่ะร้อยกลอง
ร้อยกองนี่จะมี
โยโส ภควาระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะถาระหังอาโด
ปิเต
ปิเตหิอภิปูช
อภิปุช
ยามะ
ยามะ
เห็นไหม ไพเราะมาก
รู้แล้วอีกอันหนึ่งคือไม่ต้องอ้าปากกว้าง เสียงมันจะ
ใช้ละสะสละไอ้ใช้ละสะ ละสะอานาปานสติ
อานาปานสติ
ก็สั้น
ลองดูลองลองทำดูเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชินฮะเนี่ยเรายิ่งทำทั้งวันเอ้ทุกวันด้วยนะ สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
บุโต
บุ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาชอช้างเนี่ยเป็นก้ามยอยักษ์ฮะ
พอพานเป็นบอยไม้
ลืมบอกเมื่อกี้นี้
เชีย
เชีย เชีย
ชิโนเชีย
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาชอช้างเนี่ยมียอยักษ์ควบหน่อย
เชีย เชีย กะ
แต่ถ้าเราไปไปสวดอย่างนี้กับชาวบ้านทั่วไปนี่เขาว่าเราเพี้ยน
นึง
เสียงเราจะจะต่างเขาอะเนาะ
จะเป็นอย่างนั้น ใช่แม้แต่ไม่ใช่ชาวบ้านนะพระพระวัดก็พระบ้านก็อืม
นอกจากกลุ่มเราเท่านั้นอะ พระวัด พระบ้านใช่
พระบ้านก็เป็น
เสียงจะไม่อย่างนี้
พระบ้านเขาจะสวดสังโยคเขาจะไม่เป็นอย่างนี้ไงแต่ถ้าพระธรรมยุทธ์อ่ะ จะงงว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมออกเสียงเป๊ะขนาดนี้วะเนี่ย
เราศิษย์มยุทธ
อืม อิเมสกาเรดุขตาปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อืม
ธัมมากังดีคารตังหิตายะสุขายะ อาดหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเดมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ แล้วยิ่งไปสวดอิติปิโสดูดิอิติปิโสนี่พุทธพจน์ แต่เป็นกาบยานี โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิดู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา ติ เนี่ย บอกไว้อีกอันเมื่อกี้เมื่อวานบอกคุณพวนสองวันบอกคุณพวนไปแล้วว่าอัญชลีกาละนิโยไม่ลีนะต้องลิ
ลิอัญชลิ
ชลี ชลีกาลานี
อัญชลี
อยู่อยู่หน้า
เคลื่อนกันทั่วประเทศนะ
มันชลีหมดเลย
อัญชลิกาละนิโยเนี่ยสระเสียงสั้นนะเป็นลัสสะสระ
อยู่หน้าหกสิบห้า
สารังบุญญเขตัง
อืม
อยู่หน้าหกสิบห้าครับจากสระอีเป็นสระอี
โอภาสาวะเต
อัญชลิ หน้าหกสิบห้า
เนี่ยอย่างนี้คุณไปสอนหนังสือใน กลุ่มของหลวงพ่อเนี่ยอาจจะต้องมีสวดอย่างเงี้ยเวลานำเนี่ย คนก็รู้เลยว่าฮั่น ฮั่น ฮั่นดัมยังพุทธานุสตินยังโลมะเส ไม่เสแล้วทีเนี้ย
สี่
แล้วมันจะส่งเลย
สาม
ส่งแบบสวยงามลงไปเลย หันดมยังพุทธานุสตินยังโลมาเส
เขาจะมีเซ่หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะข้างบน
ก็สอเสือนี่เป็นสอโซ่หมด
ไม่ไม่ตัว
อืม
ข้างบนตัวนำผู้นำ ท่านธรรมยังจะลงท้ายด้วยเซ่
ใช่ใช่ ตอนทวัชช้ามียาวตัวหนึ่งเดี๋ยวดูตัวนี้ หันธรรมยังรัตนตยับมัมปานะอ่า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 ติดละ หันธรรมยังรัตนตยัปปะนามกาทายโยเจวะ สังเวคาปริกิตนาปาทันจาพนามาเส
สัง ฆาปริกิตนปัฏฐ จพา มาเส
คือถ้าอ่านอย่างเงี้ยอ่านได้แต่พอไปอ่านอย่างนี้ติดเลย รัตน
รัตน
รัต
ปัตนต
รัตนตยัปปนามคาถา
ยปะ
ต
หันธรรมยังรัตนตยัปปนามกาทายโยเจวะ
ย
สัง
สังเวคาปริกิตานาปาทันจาพนามาเส
เวกบริกิตจา
ลองลองดู
หัน
<laughs>
ธรรมยังรัตนตยปนัตถาทายโย
รัตนตยปนามาคถา
สิบห้า
เจ
กาถา
วาสังเควะปริกิตนปัฏจพนามาเส
สิบสาม
ปะทัน
นี
ปะทัน่
ได้พอได้เลย
ก็ได้
แต่ได้ปะทัน
อืม
ปะทัน
อืมปาท่อนจะท่อน
ปะทัน ปะทัน
หัน
ท่อนจะ
ธรรมยัง หัน ธรรมยัง
ปะทันจะปนามาเส
แล้วลองเข้าเข้าอานาปานสติดูให้ลมละเอียดแล้วลองไปสวดดู โอ้โหมันจะแบบ
อืม
จะมีพลังมาก
เคยไปสวดบนดอยนะอาจารย์
อืม
พวกนักศึกษาเขาบอกขนลุกเลย
อืมนั่นแหละ
เราเสียงดังด้วย
นั่นแหละ
นั่งในกลุ่ม
ก็จะให้ความศรัทธา กับผู้ฟังได้
โอ้ถ้าสวดบนดอยนี่เขาจะของหลวงพ่อนี่จะมีคาถาเยอะเลยอาจารย์
อืม
ทุ
แล้วเราไม่แปลนะ
ธุดงค์ไปก็นั่งพักแล้วก็สวดมนต์กัน
คาถาทำวัดเย็นเขาเนี่ยเยอะมาก
แล้วก็มีเทศน์ แล้วก็เดินต่อ
น่าจะเอาเจตจำนงจำนานไปมั่ง
ไม่รู้มันกันคาถากันยักษ์กันอะไรโอ้โห
วิลูปักเค
โสสัต
หิเมเมตังเมตัง
ใช่ใช่มีหมด
ใช่ใช่
การุณาอะไรพวกนี้มีหมดเลย
ทิรูปะเคหิเมเมตัง
กันงูอันนี้นะ
ใช่ครับกันงูกันสัตว์มีพิษโอ้โหอย่าง
เป็น
กรณีมาทกุสเลนยันตังสัน
โสสัสะล่ะ
กัน
ตังบะตังอภิสเมต
กันมีสเมจาเอ่อใช่มี
บทนี้ก็จำเป็นมากในป่า
โชอุชู
โสนั่นแหละ โสสะสะ
ไปละ
ใช่อันนั้น